ตอนนี้ก็มีการรี อาร์ พี แล้วก็รีซีซั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับใครที่อยากจะปลดล็อกของรางวัล อาร์ พี เพราะว่าของรางวัลรอบนี้มันล่อตาล่อใจซะเหลือเกินนะคะ แค่เลเวลหนึ่งปลดล็อกมาปุ๊บ อื้อหือ โดนใจ <laughs> สำหรับใครที่ยังไม่เคยนะคะ ไม่เคยปลดล็อกเลย อยากจะปลดล็อกรอบนี้เป็นครั้งแรก หรือว่าใครเคยปลดล็อกแล้วก็ยังแบบงงอยู่ มาฟังทางนี้นะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายแบบละเอียดยิบยิบยิบเลย <laughs> ในการปลดล็อกนะคะ เอาใหม่ จิ้มเข้าไปตรงคำว่า อาร์ พี นี่ละเอียดพอไหม มันจะมีคำว่า Upgrade Pass นะคะ ให้เรากดไปเลย มันจะมาอยู่หน้านี้นะคะ Elite Pass เนี่ย มันจะเป็นแบบธรรมดาเนี่ย ที่เห็นว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี ฝั่งซ้ายนะคะ เมื่อปลดล็อกฝั่งซ้าย เราจะได้แค่เลเวลที่เรากำลังเก็บถึง อย่างสมมุติตอนนี้เนี่ย ของพี่อยู่ที่เลเวลสองใช่ไหม ถ้าเราปลดล็อกแบบฝั่งซ้ายนะคะ เมื่อเรากดซื้อเราก็จะได้ถึงเลเวลสอง แต่เราสามารถเก็บไปได้จนถึงเลเวลร้อยก็ต่อเมื่อเราไปทำภารกิจนะ อันนี้ทำไม่ยากนะคะ แป๊บเดียวก็หนึ่งร้อยแล้ว แต่สำหรับใครที่มีงบแบบจำกัดมากๆนะคะ เขาก็มีแบบให้เราเนี่ยเลือกซื้อทีละ ห้าสิบ เลเวล ให้จิ้มเข้าไปตรงเลเวลหนึ่งถึงห้าสิบ อันนี้มันจะเป็นแพ็คย่อยลงมานะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ยู ซี เท่านั้น เมื่อเราทำภารกิจไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีของรางวัลทุกเลเวล สามารถไปดูกันได้นะคะ ในหน้าของรางวัล อาร์ พี ในส่วนนั้นก็จะมี ยู ซี ที่คืนมาด้วย ยู ซี ที่ได้รับคืนนะคะ เราจะไม่ได้รับคืนทีเดียวมา สามร้อยหกสิบ นะ เราจะค่อยๆได้รับตามรางวัลนะคะ จนครบ สามร้อยหกสิบ ยู ซี นั่นเอง และเมื่อเราเก็บ อาร์ พี ไปจนถึงเลเวล ห้าสิบ เราก็นำ ยู ซี ส่วนนี้มาปลดล็อกต่อนะคะ ในเลเวล ห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย ไม่งงนะ หรือใครมีอย่างที่บอก เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี ก็กดซื้อได้เลยทีเดียวนะคะ เลเวล หนึ่งถึงหนึ่งร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี จิ้มไป อันนี้ก็เหมือนกัน ปลดล็อกแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่เลเวล สอง ไม่ใช่ว่ากดปุ๊บได้ถึง หนึ่งร้อย นะคะ เห็นบางคนชอบไปโพสต์ถามว่า พับจี โกง ทำไมไม่ได้ถึง หนึ่งร้อย มันได้ถึง หนึ่งร้อย แต่จะต้องไปทำภารกิจก่อนนะคะ เขาถึงบอกว่ามันเป็นการปลดล็อก ปลดล็อกเลเวล หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ไม่ใช่ว่าปลดล็อกแล้วได้รับเลยนะคะ แล้วก็จะมีทางด้านฝั่งขวานะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นแพ็คพิเศษหรือว่าแพ็คใหญ่ เมื่อปลดล็อกแล้วเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ยู ซี ซึ่งถามว่าแพงไหมก็แพง แต่มันจะมีของพิเศษที่เพิ่มเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกรอบรูป ท่าเต้นฉลองกินไก่ อันนี้จะเป็นท่าธรรมดา ใครอยากอัปเกรดก็ต้องไปซื้อของไปอัปเกรด ห้า ชิ้นนะคะ เนี่ยมันจะเป็นแบบไม่มีเอฟเฟกต์ ถ้าแบบอัปเกรดมันก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนที่เราเวลาเต้นตอนได้กินไก่นะคะ แล้วก็จะมีรูปปั้นแต่งบ้านนะ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆก็เหมือนกัน เลเวล หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ได้รับคืนมา เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี เอ้ยลืมบอกไป ฝั่งซ้ายถ้าซื้อแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็จะได้รับคืน เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ อ่า ฝั่งขวาซื้อ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ยู ซี ก็ได้รับคืน เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี เหมือนกัน แต่ที่มันแพงเพราะว่าเมื่อเราปลดล็อกเนี่ย อาร์ พี ของเราจะบวกไปอีกประมาณ ยี่สิบ กว่านะคะ กว่าเลเวลเลย เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู แต่ใครจะซื้อฝั่งขวา พี่แนะนำว่าให้กดฝั่งซ้ายก่อน และใครที่กำลังจะกดปลดล็อกนะคะ ให้กลับเข้าไปดูที่ตรงเติมก่อนนะคะ ฝั่งขวา จิ้มเข้าไปเลย ทุกคนเห็นไหม ฝั่งซ้ายมือนะคะ ให้กดรับ มันจะเป็นคูปองส่วนลดในการปลดล็อก อาร์ พี นะคะ แต่ถ้าใครพลาดไปแล้ว ไอ้คูปองส่วนนี้เนี่ย สามารถนำไปลด เอ่อ ในการซื้อของอย่างอื่นได้ สี่สิบ ยู ซี นะ แต่ถ้าคุ้มที่สุดก็คือเอามาปลดล็อก อาร์ พี นั่นเอง แต่หลายๆคนก็อาจจะลืมไป เดี๋ยวพี่เอามาให้ดู เนี่ยของพี่จะซื้อฝั่งขวา แต่ก่อนจะซื้อฝั่งขวาพี่จะกดซ้ายก่อน เพราะว่าอะไร มันจะมีในทางด้านของสิทธิพิเศษทุกคน จิ้มเข้าไปตรงเนี้ยตัว V นะคะ <laughs> พูดง่ายๆเลย มันจะมีรางวัลเพิ่มเติม สิทธิพิเศษการเปิดใช้พาสต่อเนื่องนะคะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าสมมติว่าต่อเนื่อง สาม ครั้ง ห้า ครั้งเนี่ย มันจะมีในส่วนของซีเซอร์เปย์ เศษท้าย อันนี้คือฝั่งซ้ายนะคะ คือแพ็คธรรมดา แต่ถ้าเป็นแพ็คฝั่งขวาแบบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ยู ซี เนี่ย มันก็จะได้เพิ่มมาเข้ามาอีกเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ในส่วนของคนที่สายประหยัดนี่ไม่น่าจะงงแล้วนะ โอเคนะ ผ่านไปแล้วนะ ก็คือถ้าปลดล็อกแล้วก็คือได้แค่หนึ่งเลเวลนะคะ สมมุติเก็บได้ถึงเลเวลสองก็ได้เลเวลสอง แล้วค่อยไปเก็บภารกิจเอา ตามนี้นะ เดี๋ยวของพี่จะกดแบบอันนี้ก่อน เนี่ยมันจะมีให้หักเลยนะคะ คูปองที่เราแลกมาเมื่อตะกี้ไม่ได้แลกมาดิ คูปองที่เราไปรับมา คูปองอันนั้นน่ะ แค่เราเติมครบ สามร้อยหกสิบ ยู ซี ก็จะได้รับเลยนะคะ แล้วก็ชุดฟรีด้วย เดี๋ยวค่อยไปรับทีหลัง ปุ๊ช ไก่ขันขออภัย <laughs> อันนี้เนี่ยเลเวลนะ เดี๋ยวก่อนพี่ขอดูแป๊บหนึ่ง อ๋อ มันก็เพิ่มมาเหมือนกัน เลเวลนะคะ หนึ่งร้อย แต้มเท่ากับหนึ่งเลเวลนะ แล้วก็พี่ก็จะปลดล็อกทางฝั่งขวาต่อ มันก็จะหักลบกันไปนะคะ เสียเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย ยู ซี ฮึม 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 อันนี้คือได้รับแล้วนะ ตอนนี้พี่อยู่ที่เลเวล สามสิบ แล้วนะคะ ในการ เอ่อ อัพในส่วนของเลเวลเนี่ย ใครที่อยากได้แบบเร็วๆเลยก็พี่ขอแนะนำไปในทางด้านของการซื้อแพ็กกิจกรรม อาร์ พี อันนี้เลย หนึ่งกล่องนะคะ จะราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน ยู ซี และใน หนึ่ง กล่องก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งพัน คะแนน อาร์ พี ก็เท่ากับ สิบ เลเวล อาร์ พี นั่นเอง อย่างอันนี้เนี่ยเขามีให้กดซื้อได้ทั้งหมด สิบ กล่อง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ยู ซี นะคะ ก็สามารถกดได้ทีละกล่องก็ได้ จะซื้อทีละกล่องทีละสองกล่องก็ได้ แล้วก็ ยู ซี ในส่วนนี้เราจะได้รับคืนมาทั้งหมดเลย ก็ต่อเมื่อไปทำภารกิจ อาร์ พี เช่นกัน งงไหม ไม่งง กดให้ดูเลย พี่จะซื้อไป เจ็ด กล่องนะคะ เจ็ด กล่องราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน ยู ซี ในส่วนนี้ก็จะได้รับคืนมาทั้งหมดเหมือนกัน เขาจะคืนให้ทุกๆ หนึ่งพัน คะแนนนะคะ หนึ่งพัน ยู ซี ไปร้อยแล้วเห็นไหม ด่วนจี เนี่ย ถ้าเราพาทำภารกิจจนครบ หนึ่งพัน มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะ ให้เรากดรับ ยู ซี คืน อย่าลืมนะ สำหรับใครที่ปลดล็อกแล้วก็อย่าลืมมาเข้าร่วมทีม อาร์ พี นะคะ มันก็จะได้รับของรางวัลเยอะแยะมากมาย สามารถสร้างหรือไปอยู่รวมทีมกับผู้เล่นอื่นก็ได้นะ ก็อยู่ได้ทั้งหมด ยี่สิบ คนนะคะ อันนี้คืออะไร พี่สร้างยังวะ <laughs> กดเชิญเลย เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวน้องๆเขาก็ทยอยเข้ามา สำหรับคะแนน อาร์ พี โบนัสนะคะ ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะ อันนี้จะเป็นคะแนนฟรี เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แต้มได้มา หนึ่ง เลเวล กับอีก ยี่สิบสี่ แต้มเลยนะคะ ยังไม่ครบอ่ะ เดี๋ยวค่อยกดรับ ยังเหลือยังอีกหนึ่งภารกิจยังไม่เสร็จนะคะ กดรับของรางวัล อ่า เป็นไง เลเวลหนึ่งนะอันเนี้ย อู้ skin ปืนน่ารักมาก skin เครื่องบิน skin หมวกก็น่ารัก skin ลูกซองนะคะ ผ้า ชุด ของแดงมีด้วยกันทั้งหมด สาม ชิ้นเลย ที่เลเวลสี่สิบนะ มีชุดแล้วก็มีผมนะคะ skin ปืน อันนี้เป็นปืนอัปเกรดนะ เอ็ม สิบหก โมซิน skin กระเป๋า ที่ห้อย สกูตเตอร์ อันนี้แหวกกว่าเพื่อนนะคะ เอสามสิบสอง นี่ ชุดนักล่ากุหลาบ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีไผจอง <laughs> ไปเรื่อย ชุดเลเวลหนึ่งร้อยนะคะ สามารถทำการอัปเกรดเปลี่ยนสีชุดได้ เวลาจะเปลี่ยนสีก็จิ้มเข้าไปนะคะ กดตรงที่เปลี่ยนสี ถ้าเราไม่อัปเกรดนะคะ เราก็จะเปลี่ยนได้แค่สองอย่างนะ ตรงหมวกกับเชือกผูกรองเท้านะคะ อัปเกรดก็จะใช้การ์ดอัปเกรดนะคะ ในการปลดล็อก ไปเลเวลสองนะคะ ใช้สี่ ไปเลเวลสามใช้แปดนะคะ ในการเปลี่ยนสีก็สามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยนะ อุ๊ย สีขาวสวยจัง แล้วก็กดตกลง คุณยังไม่ได้เปลี่ยนสี เอ้า เอ้า เปลี่ยนแล้วนี่ สามารถใส่กับผมอื่นก็ได้นะคะ แต่ผมที่เขาให้มาก็สวยแล้วเนาะ ชอบอะ เอานะ แว่นตาออกหน่อย สวยมากทุกคน ไม่มี ไม่ได้แนว ชุดของผู้ชายก็สวยนะคะ ผ้าคลุมนี่แบบพลิ้วนะ ดูดิ ดูดิ อะชะ อะชะ แล้วเราจะใส่กับหมวก เฮ้ย เก๋ๆไปอีกแบบนะจ๊ะ นี่ เข้ากัน เข้ากัน ก็ต้องเปลี่ยนชุดเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ใดๆคือทุกคน หลายๆคนนั้นก็บอกว่าชุดฟรีอันนี้คือดี <laughs> นี่คือชุดฟรีนะทุกคน เก็บภารกิจไปให้ถึงก็ได้รับแบบฟรีๆนะคะ ไม่ต้องเก็บ เอ่อ ไม่ต้องปลดล็อก อาร์ พี ก็ได้ สำหรับสายฟรีนะคะ มีอะไรอีกไหมเนี่ย อืม เหมือนจะลืมอะไร เออ ตอนแรกลืมมาดูว่าอันนี้เนี่ยมันสามารถปลดล็อกตอนเลเวลเท่าไหร่ <laughs> ก่อนจะไปปลดล็อกทุกคนก็เข้ามาดูตรงนี้ได้นะคะ และใครที่ไม่ได้ซื้อ เอ่อ แพ็คพิเศษ ก็สามารถมาซื้อในร้านค้า อาร์ พี ได้นะคะ สำหรับท่าฉลองกินไก่แล้วก็ของรางวัลอื่นๆด้วย อันนี้นี่ก็เป็นท่าที่เอามาขายในร้านค้า อาร์ พี นะ อันนี้จะเป็นแปรงสำหรับอัปเกรดท่าเต้นนะคะ ให้เป็นเอฟเฟกต์ ให้มีเอฟเฟกต์ ทรงผมใหม่ทุกคน หนึ่งพันสองร้อย ยู ซี นะจ๊ะ ระเบิดไฟมีคิวฟีดนะ แล้วก็กล่องอันนี้นะคะ ต้องปลดล็อกเลเวลหนึ่งร้อยก่อนนะ ถึงจะมาสุ่มได้ จะใช้ทั้ง ยู ซี หรือคะแนน อาร์ พี ในการสุ่มก็ได้นะคะ หนึ่งครั้ง เก้าสิบ คะแนน อาร์ พี สิบ ครั้งก็ แปดร้อยสิบ คะแนนนะคะ ก็เป็นของในซีซั่นเก่าๆนะทุกคน โห โห อย่างตึงครับจาน เอามาให้เราเนี่ยได้มาสุ่มกัน พีก็สูตรก็มี โอเค ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับของรางวัลซีซั่นเกือบลืมไป เขาจะมีการรีทุกซีซั่นนะคะ และรอบนี้ก็เหมือนเดิมก็จะมีฉากล็อบบี้หรือว่าทีมนะคะ เก็บจนถึงเลเวล max จะเป็นฉากอันนี้แบบเคลื่อนไหว จะเป็นแบบชั่วคราวนะคะ และใครอยากได้ถาวรก็ต้องรอวงล้อ วงล้อไหน ไม่ใช่วงล้อหน้า วงล้อหน้าอีก วงล้อที่สองของซีซั่นนะคะ ของระดับทองนะ มันจะเป็นฉากแบบธรรมดานะคะ ให้เราเนี่ยไปแลก เพื่อทำการอัปเกรดฉากนี้ให้เป็นถาวร ถ้าใครอยากได้นะ แล้วก็สำหรับใครที่เคยถามว่าจะทำตราให้เป็นสีทองยังไงนะคะ หรือว่าทำให้แบบให้มีแบบอย่างเงี้ย ถ้าสีทองน่าจะเวลเจ็ดสิบหรือว่าหกสิบอัพ อันนี้จะเป็นสีเงินก็คือเลเวลยังน้อยอยู่นะคะ ให้มันเป็นๆอย่างเงี้ย เราก็แค่จะต้องสะสมคะแนนคอลเลกชันนะคะ ในช่วงของซีซั่น เริ่มตั้งแต่เนี่ย ตั้งแต่เริ่ม อาร์ พี ไปจนถึงท้ายซีซั่นนะคะ ก็คือตลอดระยะของซีซั่น เอ สิบเอ็ด เนี่ย จะต้องเก็บคะแนนของ อ่า คอลเลกชันนะคะ ให้ครบตามที่เขากำหนด อย่างเนี่ย ตอนนี้ของพี่ได้ถึง <coughs> ขออภัย ตอนนี้ของพี่ได้ถึงเลเวลที่ห้านะคะ อันนี้แค่ปลดล็อกของ อาร์ พี เท่านั้นนะ ใครอยากได้คะแนนเยอะๆ ก็ให้ไปอัปเกรดปืน ไปอัปเกรดรถนะคะ อันนั้นจะได้คะแนนเยอะหน่อย ใครอยากรู้ว่าคะแนนซีซั่นนี่คืออะไร ก็กดเข้าไปที่ เอ่อ คลังสมบัตินะคะ แล้วก็ดูชุดเซตทั้งหมด ทุกคนเห็นไหม ในแต่ละระดับในแต่ละชิ้นนะคะ จะมีคะแนนที่แตกต่างกัน อย่างของทองก็บวก สี่สิบห้า ของแดงก็ สิบห้า อันนี้แหละคือคะแนนคอลเลกชันนะคะ และอย่างปืนเนี่ยเขาก็จะมีการบวกคะแนนที่แตกต่างกันไปแต่ละเลเวลนะคะ พี่เคย เอ่อ ทำคลิปอยู่ สามารถย้อนไปหรือว่ากดค้นหาดูได้นะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคน ของเลเวลหกเนี่ยสามารถแชร์ชุดแดงนะคะให้กับเพื่อนตรงหน้าล็อบบี้ได้ด้วย ที่น่าสนใจก็น่าจะมีเท่านี้ ส่วนอาชีพก็คือทั้งหมดนะ ไม่รวม ไม่รวมกัน ไม่ใช่ว่าไม่รวมกัน อาชีพจะแยกกับซีซั่น แต่คะแนนรวมกันนั่นแหละ คะแนนอาชีพก็คือคะแนนทั้งหมดตั้งแต่เล่นมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนซีซั่นเขาก็จะแยกเป็นในช่วงของซีซั่นนั้นๆนะคะ เมื่อจบซีซั่นก็จะรีเซ็ตของรางวัลใหม่ แล้วก็รีเซ็ตคะแนนใหม่ด้วย แล้วมันก็จะมีหมุนติ้ว หมุนติ้วนะคะ เน็ตไม่ดีนะจ๊ะ ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อน โอ้ ได้เวลาเหลือเกิน ฟ้าอมเขียว อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันของฟ้าอมเขียวนะคะ เขาก็จะมีของรางวัล เซตที่เขาให้เราเก็บก็จะมีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะระบุนะคะ จะมีเซตพวกเนี้ยให้เราได้เก็บกัน รวมไปถึงของรางวัล ไอ พี ด้วย แล้วก็จะมีหมึกจีน อันเนี้ยจะเป็นเซตของของทองนะคะ ที่จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะมีชุดเซตใหม่ที่เป็น เอ็ม โฟร์ เสือโคร่งนะคะ แล้วก็จะมีเซตเก่า แล้วก็นู่นอีก สามสิบเก้า วันก็จะเป็นเซตที่สองนะคะ ไม่น่าจะลืมอะไรแล้วนะ ใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เนาะ พี่จะตอบให้เท่าที่ทราบนะคะ <laughs> อันนี้จะเป็นสิทธิพิเศษ สำหรับแพ็คใหญ่นะ
I will cut you. I will cut you.
โอเค ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย